วันนี้หมอจะมาเล่าเรื่องการรักษาสายตาบนผิวกระจกตาโดยไม่เปิดแฟลปหรือไม่เปิดฝานะคะ มีอยู่แค่ 2 วิธีเท่านั้นค่ะ วิธีแรกเราเรียกว่า PRK ค่ะ PRK เป็นการขูดผิวกระจกตาด้านบน หรือชั้น epithelium ที่มีความหนา 55 ไมครอน เมื่อขูดออกมาแล้วเปิดออกมาเป็นแผลกว้างแล้วนะคะ เราก็จะเจียระไนด้วยเลเซอร์ที่เรียกว่า Excimer Laser ปรับแต่งผิวกระจกตาทำให้แสงของการมองนั้นตกกระทบที่จุดรับภาพพอดี แล้วเราก็มี PRK หลายวิธีนะคะ ถ้าเราขูดผิวกระจกตาด้วยเครื่องมือธรรมดาเราเรียกว่า PRK แต่ถ้าขูดผิวกระจกตาด้านบนหรือชั้น epithelium ด้วยเลเซอร์ ใช้เลเซอร์หมดเลยเนี่ย ซึ่งก็เป็นวิธีใหม่ เราเรียกวิธีนี้ว่า Trans Epithelial PRK จะเห็นว่าอันนี้มันเป็นวิวัฒนาการ Trans Epithelial PRK ก็มีมาหลัง PRK แล้วก็ทำให้เกิดความที่เรากลัวน้อยลง เพราะว่าเราใช้เลเซอร์ยิง ตั้งแต่ต้นจนจบใน process เดียวนะคะ คนไข้ก็จะสบายตาและไม่เจ็บเลย นี่คือการรักษาสายตาที่ไม่เปิดฝากระจกตาหรือไม่เปิดแฟลปวิธีแรก วิธีที่ 2 ค่ะ เป็นวิธีใหม่เช่นเดียวกันค่ะ อันนี้เราเรียกว่า RelexSMILE นะคะ จะใช้เลเซอร์ที่เรียกว่า Femtosecond Laser เจียระไนที่กลางกระจกตา สร้างก้อนก้อนหนึ่งมาที่มีลักษณะเหมือนกับแผ่นดิสหรือขนมแพนเค้ก เรียกก้อนก้อนนี้ว่า lenticule ยิ่งมีค่าสายตาเยอะ เช่นถ้าสั้น 800 lenticule ก็จะมีความป่องตรงกลาง ถ้าเกิดว่าค่าสายตาน้อย lenticule ก็จะบาง จากนั้นก็เปิดแผลเล็กๆ มีขนาด 2 มิลลิเมตร แล้วค่อยๆคีบ lenticule นี้ออกมานะคะ จะเห็นว่า 2 วิธีนี้มีสิ่งที่เหมือนกันอยู่หนึ่งอย่าง คือไม่เปิดฝากระจกตาหรือไม่เปิดแฟลป เราก็เลยไม่ต้องระวังหรือไม่ต้องกลัวความย่นหรือปัญหาที่เกิดจากแฟลปนั่นเอง คนที่จะชอบเลือก 2 วิธีนี้ก็จะเป็นบุคคลบางอาชีพ เช่นนักบินทหาร หรือคนที่ไม่ต้องการที่จะมีแฟลปเลยนะคะ ซึ่งในปัจจุบันนี้ RelexSMILE ก็เป็นที่นิยมอย่างมากเลยค่ะ ในการที่เราจะทราบว่าเราควรจะทำอะไรนั้นเนี่ยการมาตรวจสำคัญมาก การตรวจละเอียดจะทำให้เรารู้ว่าเราเลือกวิธีอะไรได้ เราควรจะทำวิธีอะไรดี เพราะฉะนั้นก่อนมาเลือกเราศึกษามาก่อน แต่เราดูผลจากการเลือกแล้วมาเลือกด้วยกันนะคะ